สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Cabal Infinity Combo นะครับ วันนี้จะมาแชร์หมดเปลือกสำหรับดันนะครับ ว่าวันหนึ่งเราควรลงดันไหนดีนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่กลางเกมแล้วก็ ตอน ร้อยสามสิบเก้า ด้วยนะครับ อันนี้หมีก็ได้ทดลองฟาร์มดัน เอ่อ ร้อยสิบ แบบพรีเมียมรถไฟนะ แล้วก็ ร้อยยี่สิบ แล้วก็ ร้อยสามสิบ นะครับ เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตบอกว่าดันไหนมันรวยสุดนะ เท่าที่หมีฟาร์มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในของที่หมีฟาร์มก่อน อันนี้คือฟาร์มรถไฟนะครับ ห้าสิบ รอบได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้เพชรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะ อ่ะเดี๋ยวหมีจะรับของนะ นี่ตรงงับ นี่งับ จาก สองหมื่น เป็นเท่าไหร่ครับ งับ อันนี้หมีฟาร์ม ห้าสิบ รอบก็ เจ็ดร้อยคูณห้าสิบ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวลองมาดูดิได้ได้กำไรกว่ากันว่า ที่รู้ๆตอนนี้คือตอนแรกเพชร สองหมื่น ใช่ไหม ตอนนี้เกินเกินทุนเรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือเป็นกำไรหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะบ่งบอกได้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับ โอ้โห เห็นไหมสร้อยแหวนประดับขายทุกอย่างครับ สากกระเบือยันเรือรบเลยนะ อ่ะ ตอนนี้มีได้กลับมาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ก็คือตะกี้เพชร สองหมื่น ใช่ไหม ก็ได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เอ่อ หัก สามหมื่นห้าพัน คือทุนใช่ไหม ก็กำไรแน่นอน หกหมื่น เห็นไหม และนี่คือของที่ยังขายไม่ได้อีกเยอะมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม อย่างเจ้า เอ่อ Ancient Rune Damage Critical Damage เนี่ย มีขายไปอันหนึ่งหมื่นห้าพันนะ แต่อันนี้ลองตั้ง สองหมื่นห้าพัน ดู มีได้อยู่สองอันนะ ไอ ไอ ไอเนี่ย ไอ Ancient Rune น่ะ แล้วก็เป็นในส่วน Mirror Stone พวกนี้ก็ ตอนแรกมีลงขาย ห้าพัน สามพัน มันขายได้แต่หมื่นหนึ่งขายไม่ได้นะครับ แล้วเป็นพวกประดับนะ ประดับอันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ นี่ เอ่อ หินขาวไว้ตีบวกตั้งแต่ของ จี สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ นี่ สองร้อย ก้อนก็ตั้งไป สามหมื่น คือจริงๆเนี่ยมันเราขายแค่หินขาวไม่ได้ทุนคืนหมดแล้วอยู่แล้วครับ มันได้ที่เหลือก็เป็นกำไรหมดเลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนลาคานัสเนี่ยกับเอ่อมาเชลลี่เนี่ย อันเนี้ยตั้งขายเร็วๆก็ประมาณพันหนึ่งอะ พันสองพันก็ขายออกอยู่เนาะ แล้วก็เป็นในส่วนใบ critical damage นะ เอ้ยใบ critical damage มีขายไปแล้วเหรอวะ จำได้ว่าลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อใบ critical damage ครับ นี่เป็นระดับ เอ่อ ระดับสี่นะ high high เอ่อ high res นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่น แต่คือเนี่ยมีได้มาประมาณ สาม อันและก็อันแรกขายไปอันละแสนแสนแสน อันนี้ แปดหมื่น นะ เออ มันก็รวยอ่ะ คือง่ายๆมีสรุปให้ฟังนะ ยังไงก็แล้วแต่ของขายหมดยังไงก็กำไรอยู่แล้วครับ ยังไงก็กำไรอยู่แล้วเห็นปะ เอ่อ วิธีขายของเร็วๆสำหรับเพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะครับ สมมติ อ่ะเดี๋ยวมีตั้งราคาให้ดูนะ คือคำว่าราคาเฉลี่ยเนี่ยมันคือราคาสูงสุดของที่ตลาดครับแต่ถ้าเกิดเป็นราคาขั้นต่ำมันคือราคาต่ำสุด ก็คือเป็นราคาขายถูกสุดในตลาดวิธีขายถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเร็วๆใช่ป่ะคือหมีจะไม่ตั้งราคาเฉลี่ยเพราะว่ามันเป็นราคาสูงสุดมันจะขายยาก อย่างเช่นอันเนี้ยเก้าพันเจ็ดร้อยสูงสูงสุดต่ำสุด สี่พันสามร้อย หมีก็จะขาย อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆรีบหรือเปล่า ถ้าแบบนี้ก็เอาสัก เจ็ดพัน ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่ารีบปล่อยอะนะ แต่ว่าหมีแนะนำว่าให้รีบขายครับ เพราะว่าเดี๋ยวราคาจะตกไปกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้หมีออกไป อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ ugphone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด luckybear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ ugphone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับสามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหก กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับมีมั่นใจเลยว่าคนจะลงรถไฟกันบานเลยครับ แต่คือจริงๆมันจะมีดันอื่นเดี๋ยวมีของอนุญาตพูดให้ฟังมันจะมีแจเขียวด้วยนะเออแต่แจเขียวมีหินราคาเห็นเห็นหินราคามันตกแล้วอะ Critical Damage เอาประมาณสักหมื่นสองก็พอครับ ถ้าเอาแบบเร็วนะ ถ้าช้าหน่อยก็สองหมื่นนะ มีขายไปสองสามอันแล้วไอ้ Critical Damage ไอ้ไอ้ Excel Rune นะครับ อ่านี้สอนให้ดูนะ อ่าเห็นไหมราคาสูงสุด สองพันสามร้อย ราคาต่ำสุด สองพันเอ่อเก้าร้อย อย่างนี้หมีขาย พันห้าร้อย ถ้าเกิดหมีรีบนะ จริงๆ สองพัน ก็ขายออกแต่ว่าหมีว่า พันแปดร้อย กำลังดีครับ มันไปเร็วดีกว่า ไปเร็วมันก็ไม่ลกช่องไง ไม่ลกช่องเราก็ขายเร็วใช่ไหม อันนี้เป็นในส่วน Magic Attack แบบ High Res นะครับ มันจะแพงนะโอ้ยกูตั้งไปได้ไงตอนนั้น แต่ตอนนั้นมัน เจ็ดพัน จริงๆนะ ถ้าเกิดราคาเฉลี่ย พันห้าร้อย หมีก็ตั้งแค่ พันสามร้อย ครับ ขายเร็วๆ เน้นขายเร็วนะ ประมาณนี้ อ๋อ Million Stone นี่ราคาเขาบอกว่าเฉลี่ย สี่หมื่น แต่จริงๆ หมีว่ามันไม่ถึงหรอก หมีว่าประมาณสัก ห้าพัน ที่หมีเคยขายออกอะนะ สองพัน สามพัน ขายได้ แต่ไอ้สี่หมื่นที่เขาบอกอะมันมันเวอร์เกินไปไม่ได้หรอกครับ เออเดี๋ยวมีเปลี่ยนให้หมด อ่ะใบ critical นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาตอนนี้เห็นไหมราคาหลักคือขายกันที่แสนราคาต่ำคือ เจ็ดหมื่น ของมีขาย แปดหมื่น ก็คือเกือบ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  เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก็สมมติถ้ามันมีคนดึงเขาก็จะดึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก่อนแล้วค่อยมาดึงหมีแต่เกิดเพื่อนๆที่ร้อนเงินเป็นไงครับก็ปรับเหลือสักถ้าอยากขายเร็วใช่ไหมเจ็ดหมื่นหกพัน เลย ตัดคนต่ำสุดแค่นั้นครับ นี่คือเทคนิคการขายนะ แต่หมีก็จะพูดเหมือนเดิมว่า หลังจากที่ทำคลิปไปคนน่าจะฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเยอะเพราะมันได้กำไรจริงๆ บางคนก็ไม่รู้ มีเห็นได้บอกคนลงเยอะนะเฮ้ยผมไม่ได้กำไรครับพี่หมีมันโม้เปล่าเนี่ยพี่มันฟาร์มคุ้มหรือเปล่าเนี่ย อ่ะอย่างอันนี้ใช่ไหมแปดร้อยใช่ไหมหมีก็ขายหกร้อยแต่โหราคาต่ำสุดร้อยเก้าเก้าอย่างนี้ห้าร้อยก็พอครับเร็วๆเน้นเร็วๆนะ เปิดเทคนิคนี้เอาลองไปตั้งกันก็ได้นะครับ เออแต่มันจะมีเทคนิคนิดนึงอย่างเช่นเจ้า เอ่ออัปเกรด core set เนี่ย ไฮเลสใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะขายเร็วให้เพื่อนๆแบ่งครับกดแบ่งขายจะเร็วกว่าอย่างเช่นถ้าเกิดมีไปขายสองร้อยเนี่ยมันต้องสุลต่านดึงใช่ไหมอาจจะแบ่งขายอย่างละห้าสิบ ห้าสิบมันจะเร็วกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวแต่อันนี้มีขี้เกียจก็เลยลงไป ถ้าแบบเพื่อนๆอยากขายเร็วแนะนำครับให้หั่นทีละยี่สิบ ยี่สิบมันจะเร็วแต่มันจะเปลืองช่องเอา เอาอะไรดีสามสิบแล้วกันอ่ะสามสิบ ถ้าหนึ่งถ้าวางสองร้อยยากครับคนจะดึงหมดอะนะ เห็นป่ะแล้วเขาจะบอกว่าจำนวนชุดเราก็หกชุดเลยแค่นั้นครับมันก็จะแบ่งหกกองเห็นไหมนี่แบ่งหกกองเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ลงขายครับ อ่าเราก็จะดูตลาดเขาก็จะคำนวณให้เห็นป่ะราคาเฉลี่ยอยู่ <laughs> ถ้าเกิดเราไปดูราคาตลาดเราไปดูทีละก้อนก็ได้ครับแบบนี้นี่ โอ้โหราคาตก เมื่อวานราคาสองร้อยแปดสิบตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วหมีบอกได้เลยครับราคาจะตก <laughs> ราคาจะตกเรื่อยๆถ้าคนฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงตกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์หมีบอกได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมก็ตกชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบก็ ไม่นะครับเพื่อนๆก็คำนวณราคาซึ่งจริงๆราคาเขาจะหารได้อยู่แล้วใช่ไหมอย่างหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมสิบก้อนก็พันแปด ยี่สิบก้อนก็คือ สามพันหกร้อย มาเขาจะคำนวณให้แต่ถ้าเราขาย สามพันหกร้อย มันก็จะราคาเออขายยากไงอันนี้มีแนะนำนะถ้าเป็นมีมีตั้งก็เอาสักสองพัน สองพันแปดก็ได้เออเน้นรีบขายครับเน้นรีบขายนะ เพราะราคาต่ำสุดมันคือพันหกร้อยใช่ไหมเอาหมีก็เอางี้อ่ะ มันก็จะขายเร็วครับขายไม่มีแนะนำนะตอนนี้มีหินรีบลงให้หมดเลยครับมีอะไรลงไปเลยอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ราคาสูงสุดพันเก้าอันนี้ต่ำสุดพันหก หมีก็จะขายพันเจ็ดครับ เอ้ยนี่สำคัญนะ ทำให้คือหมีเคยลองตั้งราคาสูงสุดมันขายยากเราตั้งราคากลางๆหรือเกือบเกือบต่ำสุดอันนี้จะขายเร็วที่สุดแล้วครับประมาณนี้นะ อืม อ้าวได้ของ จี แปด ด้วยไอ้ไอ้นี่คนไม่ค่อยดึงหรอกมั้งเนี่ย เมื่อถ้าตั้งไอ้นี่ไปอาจจะเปลืองช่องมันขายยากครับไปขายอย่างอื่นดีกว่า โอ้เห็นนะได้หินสองร้อยห้าแต่แต่หมีไปดูราคาเฉลี่ยมันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหม เออหมีก็ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบครับถูกสุดในตลาดอ่า รีบขายครับหินราคาตกแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดสุลต่านดึงไปตีบวกสิบห้าหมดแล้วก็จบแล้วครับไม่สุลต่านดึงก็คงถูกแน่นอนนะ อ่าอย่างอันนี้ร้อยเราไปเช็คราคาของก่อนอ่า นี่แนะนำสำหรับการขายนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่าร้อยยี่สิบแปดครับอ่าทำไงครับ อ่าเราก็ไม่ควรไปตั้งร้อยยี่สิบแปดมันจะขายยากอ่าเราก็ตั้งร้อยยี่สิบห้า อ่าเสร็จแล้วก็ลงหมดเลยครับแค่นี้เห็นปะเราดูเราดูราคาตลาดเสร็จเราเป็นมันก็ขายเร็วครับ เอ่ออันนี้สี่สิบแปด ปคใช่ไหมเดี๋ยวลองไปดู โหสิบสองว่ะคนไปตั้งสามสิบชาตินี้ก็ไม่ออกครับทำยังไงในเมื่อถ้าจะขายในเมื่อเขาตั้งสิบสองก็ไม่มีทางเดียวคือเราก็ต้องสร้างสิบครับ <laughs> ตัดตลาดหน่อยครับเขาตัดเราเราก็ต้องตัดกลับครับ แนะนำว่าให้รีบขายให้หมดนะฮะตอนนี้นะครับของ เด็กมีราคาป่ะเขาสี่ร้อยเอง เราเน้นแต่ของแพงก่อนนะครับเน้นแต่ของแพงก่อนของอะไรแพงลงขายไปก่อนนะครับ โอ้ยนี่ยี่สิบเอ็ดชิ้นเลยเหรอ มีว่าไอ้นี้ถูกแน่นอนฟอสคอร์อ่ะแปดพอ เอาชัวร์ก็ไปดูราคาตลาดครับ อ่าหินนะครับนี่ สามพันสามใช่ไหมต่ำสุดสองพันหนึ่งอันนี้หมีก็จะตั้งที่สองพันห้าครับเร็วสุดแล้ว แต่เพื่อนๆจะเอาเร็วสุดก็ต้องต่ำกว่าสองพันหนึ่งไปเลยอันนั้นมันจะถูกเกินไปนะโอ้ นี่เรียบร้อยครับได้แน่นอน ไอ้พวกนี้ก็ขายได้พวกใบรีซิปอะเห็นไหมขั้นต่ำพันห้าร้อยใช่ไหมหมีก็พันหนึ่งก็ได้พันหนึ่งก็ขายได้อยู่ เอออะไรอัปเดตวะ เจ็ดร้อยเลยเหรอ โอเคครับถ้าอย่างนี้หมีก็ลงเอาแค่พันสองพอแล้วคือหมีมีเยอะครับสำหรับหมีมันหาของพวกนี้มันหาได้เลยเราเน้นขายไวดีกว่าครับ แอคแท็กใช่ไหมเออต่ำสุดพันห้าอ่ะพันเดียวเลยอ่ะ ไม่ฟรีครับขายได้ก็กำไรของเพื่อนๆอย่าลืมพวกนี้มันคือของฟรีไงถูกปะ เออเราก็ไปลงขายครับสบายนะยังไงก็รวย อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตแนะนำไปแนะนำดันแล้วกันอันนี้แนะนำวิธีขายของนะครับ อันนี้ห้าพันสี่ใช่ไหมสามพันอันนี้หมีเอาแค่สี่พันเลย เอาแค่สี่พันเลย เอ๊ะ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  สามกูว่าแพงไปป่ะวะเนี่ยเออเอาทีละชุดทีละชุดจะเร็วกว่านะถ้าทำหมีอะ สี่พันสี่พันนี้ก็ห้าพันสี่ก็ราคากลางแล้วอะ เอาสามพันแปดแล้วกันอะมันจะได้เร็วๆนะครับประมาณนี้ อ่ะชุดหนึ่งสามพันแปดไป เห็นไหมแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าลงมาเป็นอย่างนี้มันจะเปลืองที่นิดนึงนะครับแต่ก็ขายเร็วกว่า เอ้ยตะกี้มีลงเป็นชุดเหรอวะอ๋ออ๋อไม่ใช่ครับ สี่พันครับเร็วดี อ่ะเดี๋ยวตั้งอีกสองชุดพอแล้วครับเดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องอื่นแล้ว มันจะขายไวกว่าถ้าเพื่อนเพื่อนไปลงกองเดียวสองร้อยอันนั้นจะดึงยากนะครับจะประมาณนี้นะ ใบ เอ็ก พี ยังขายได้เลย อ่ะก็ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมีลงอีกกองหนึ่งหมีไปแล้ว อ่ะกองนี้อยากตัดราคากันเองครับ <laughs> สามพันแปดเล่น อ่ะเรียบร้อยครับเสร็จแล้วสามสิบกองเดี๋ยวมีก็ค่อยมารับกันอีกรอบนึงคราวนี้น่าจะขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงการแฉดันเลยนะครับแต่ละดันดียังไงนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดคือถ้าเพื่อนๆดวงดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนถ้าเพื่อนๆดวงดีใช่ไหมถ้ามัน drop เอ่อของ จี สิบเอ็ด อย่างมิทลิสขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ต้องสองรูม่วงนะครับซึ่งตอนนี้ราคาจะแพงมากนะเอาเดี๋ยวหมีให้ดูนะ คือแต่อย่างที่หมีบอกไงหมีก็ไม่ได้ของพวกนี้หมีก็ได้กำไรอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟาร์มไงก็รวยครับจริงๆนะ นี่สองรูเห็นไหมครับขายที่สองแสนนะ crit rate แปดนี่ยังไง Gladiator ก็ต้องเอาอยู่แล้วครับหรือไม่ก็เป็นส่วน critical damage นะเห็นนะราคาสองแสนแล้วหมีจะบอกแล้วว่าตอนนี้ได้มาไปรีบขายเลยครับเพราะว่าราคาของมันแพงมากเลยนะ ราคาของมีตอนนี้ไปขายเลยครับยังไงก็แพงโคตรเลยนะ เฮ้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Gladiator ต้องใส่เป็นคี crit rate แปดนะครับเพราะว่าตอนนี้แหวนหมดแล้ว แหวนคีแหวนแหวน crit rate หมดแล้วครับ วันนั้นมันจะไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย crit damage อะไรเนี้ยไม่ได้ครับ คือง่ายๆนะของมิทลิส อาชีพไรตกถ้าเป็นสองรูม่วงนะ สองแสนสี่แสน up ครับบอกได้แค่นี้แล้วยิ่งเป็นพวกอาวุธจะแพง เฮ้ยสองสล็อตว่ะแต่ว่าแม่งเป็น อี เอ็กซ์ พี <laughs> หลบอะไรห้าร้อยเอามาทำอะไรครับเนี่ย เจ๊งนะครับอย่างนี้คน drop คงแบบเสียใจเสียใจอะ นี่หนึ่งสล็อตอันเนี้ยอันเนี้ยออฟถูกแล้วสำหรับมือนะเห็นปะแอมแม็กแท็กเจ็ดแต่ว่าแม่งเป็นหนึ่งรูจบเลยครับเจ๊ง ตอนนี้ที่เจาะมันขายกันอยู่สามแสนเออนอกจากของ <coughs> ขออภัยครับ นอกจากของมิทลิสสองรูจะแพงแล้วใช่ไหมจะมีโอกาสได้เจาะด้วยครับซึ่งเจาะจะแพงนะแต่ตอนนี้เจาะข้อเมื่อก่อนตอนแรกขายล้านตอนนี้สามแสนแล้ว drop กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ทำไมหมีไม่เคย drop วะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดการฟาร์มเลยนะตั้งแต่ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช่ป่ะถ้าฟาร์มอะไรโผล่มาฟาร์มเก้าสิบห้าก่อนเลยครับเห็นว่า Volcanic ก่อนอ่าถ้าเกิดไหวแล้วก็ มานี่ต่อเลยครับหนึ่งร้อยสิบแนะนำรถไฟครับพรีเมียม นี่อันนี้คือที่หมีฟาร์มห้าสิบรอบหมีได้ของประมาณนี้เนี่ยสตรีมเมอร์แคซี่พรีเมียมนะครับ เออสตรีมเมอร์แคซี่พรีเมียมจะมีโอกาส drop ของมิทลิสด้วยนะ ที สิบเอ็ด ด้วยนะครับถ้าโชคดีได้สองรูก็สบายเลยขายแพงหรือว่าจะส่วนเจาะแต่เจาะมัน drop ตั้งแต่แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบอยู่แล้ว อ่ะต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มไหวใช่ไหมครับก็มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเลยครับนี่ Illusion Castle Underworld แต่ว่า บอสมันจะถึกมากเลยนะถึกกว่าหนึ่งร้อยสิบเยอะเอาจริงๆถ้าไม่ไหวก็ก็ฟาร์มรถไฟครับหนึ่งร้อยสิบยาวไปเลย อ่ะต่อไปทางสุดท้ายแล้วที่เอาไว้โซโล่ก็ Evolution Cancel อันนี้ก็จะตึงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบไปอีกขั้นหนึ่งโหมอนแม่งถึกมากอ่ะ สรุปคุ้มสุดใช่ไหมหมีก็ให้ร้อยสามสิบกับร้อยยี่สิบถ้าเพื่อนๆไหวอะนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆของไม่ได้เยอะแบบหมีสายฟรีก็มาเนี่ยเลยครับนี่ Steamer Cassie รถไฟนั่นแหละพรีเมียมฟาร์มนี่ยาวไปเลยครับยังไงของก็กำไรอยู่แล้วอย่างน้อยมันก็ drop มิทลิส drop เจาะใช่ไหมมันไม่มีอะไรน่าเกลียดเว้ยจริงๆอะ แถมแถมข้อสำคัญของดันนี้คือจบเร็วครับ สาม สี่ ห้า นาทีไอ้ร้อยยี่สิบนี่หมีไปลองมายี่สิบนาทีโอ้โหร้อยสามสิบใช่ไหมเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่ง สายฟรี damage น้อยนะก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ามีเวลาเล่นน่ะให้มาเนี่ยครับ Forbidden Island แต่ต้องเล่นเป็นปาร์ตี้อย่างเดียวคนเดียวลงไม่ได้สุลต่านลงก็แตกนะครับมันจะได้เป็นในส่วนสร้อยครับสร้อยสร้อยมังกรนะหมีก็ไปลงมาอันหนึ่งนี่เนี่ยครับเห็นไหม ขายแพงก็คือ Defense สามสิบ Defense สามสิบ Defense สามสิบ ต้องออก Defense สามอันแล้วก็มันจะสุ่ม Defense สิบถึงสามสิบให้ออก Defense สามสิบให้หมดเลยครับแต่ยากไงแต่มีคนขายอยู่หมีเห็นนะ Defense ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบเขาขายอยู่ สามแสน แต่ถ้าเกิดเป็นออฟแบบผสมกันมั่วดูดเลือด เอช พี Defense อะไรอย่างเงี้ย ห้าพัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปลงมาตั้งแต่วันแรกขาย สี่หมื่น ห้าหมื่น เลยนะแต่ตอนนี้ก็เหลือ สามพัน ห้าพัน แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดหมีทำคลิปนี้ก็ <laughs> น่าจะเรียบร้อยแหละนะน่าจะตกแล้วแหละแต่ว่าจะไม่ต้องห่วงนะ ออฟออกมาดีก็เทพอยู่ดีประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนว่าเอออันนี้หมีผู้สรุปให้ฟังหมดแล้วเนาะทุกดันเลยนะต่อไปก็ เป็นในส่วนดันไหนตอนนี้ดีสุดใช่ไหมครับก็ซื้อกุญแจครับ ก็หมีไปลองว่าหมีไม่ไหวนะพลังคนไหวส่วนใหญ่พลังสามแสนขึ้นไปสายฟรีก็สายฟรีคงจะมีแค่ฟอสชิวไหวเอ่อ จี แอล จี แอล ก็ต้องมีของหน่อยไม่งั้นไม่ไหวนะครับ อ่ะต่อไปในส่วนดันแจเขียวอันนี้ครับ Key of Eternal ต้องเอาเงินซื้อถึงล้านแปดนะก็มันจะมีหก wave พอเพื่อนๆผ่านเนี่ยมันจะได้เป็นเศษม่วงครับเศษม่วงก็เอาไว้รวมขายเป็นไอ้นี่ครับ นี่แต่ตอนนี้ราคาตกแล้วนะถ้าใครจะไปฟาร์มเมื่อก่อนตอนแรกลูกละโอ้โห หมื่นห้าสองหมื่นคนฟาร์มแต่สองประมาณวันที่แล้วสองวันที่แล้วรวยถ้าฟาร์มตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ เออมันชื่อว่าอะไรนะ นี่ อ่ะชาออสคอร์นี่ครับเห็นไหมฮะเหลือพันเจ็ดไม่คุ้มแล้วหมีบอกเลยไม่คุ้มแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนแรกหมื่นห้าสองหมื่นเอาคุ้มครับก็นั่นแหละเพื่อนๆก็ซื้อกุญแจล้านแปดตะกี้แล้วก็กดเลยครับมันก็จะเข้าไปสู้มีหก wave มันจะเก็บเศษไอ้ก้อนเป็นม่วงๆเศษอ่ะแล้วเพื่อนๆก็ห้าสิบก้อนก็รวมเป็นชาออสคอก็มาขายแค่นี้ครับจบแล้ว ถ้าถามหมีนะ เออจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้ไปลงเจ้าชาออสดันดันแจเขียวใช่ไหมหมีว่าร้อยยี่สิบห้ารวยสุดแต่ร้อยยี่สิบห้ามีปัญหาคือเพื่อนๆต้องไปลงปาร์ตี้หมีไม่วาเล่นเองไงเพราะนั้นเกิดเพื่อนๆของกลางๆก็ให้ไปลงร้อยสิบครับร้อยสิบพรีเมียมรถไฟอะรวย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ของแน่นแบบพลังโจมตีแบบหนักๆสักสามแสนขึ้นมีแนะนำให้สามแสนขึ้นไปค่อยไปร้อยสาม สิบ ถ้าประมาณสักสองแสนห้าบวกก็ร้อยยี่สิบประมาณนี้มันจะได้จบไวๆ ไม่งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเสียเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีไปดันรถไฟดีกว่าไหมสาม สามถึงห้านาทีจบไวกว่าเยอะครับประมาณนี้นะ อันนี้มีสรุปทุกอย่างหมดแล้ว สรุปคือฟาร์มดันรถไฟสำหรับหมีห้าสิบรอบหมีได้กำไรอยู่ประมาณเกือบเกือบแสนนะถ้าขายหมดอ่ะโอ้เพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติเรายังไม่มีนี่นี่ขนาดจะไม่ drop เออเจาะแดงใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ drop ไม่ได้ drop ของ จี สิบเอ็ด ม่วงสองรูด้วยนะครับ ถ้า drop นี่ก็คือหวานแน่นอนกำไรยาวๆเลย ก็จบคือหมีจะบอกว่าตอนนี้แพงที่สุดมันคือของสองรูครับ จี สิบเอ็ด ตอนนี้คนจะหากันควักเลย ให้พยายามลงดันจบเร็วที่สุดอย่างดันดันรถไฟจะดีกว่า นอกจากว่าเพื่อนๆที่แบบเป็นสุลต่านแบบพลังเยอะๆอย่างเงี้ย พลังสามแสนขึ้นไปก็ไปฟาร์มร้อยสามสิบเพราะว่ามันจะได้ของเยอะกว่า แต่คืออย่างที่บอกบอสมันตึงมาก ถ้าพลังโจมตีไม่เยอะแย่แน่ๆเป็นชั่วโมงอ่ะเออ อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการฟาร์มดันไหน หรือว่าหาเงินอะไรไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับจ้านี่โอ้โหแม่งเป็นตัวอะไรแล้วไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเป็นปูเหรอ battle สามนะของ Gladiator เฮ้ยแต่ว่าโหดนะ อ่าแล้วเจอกันนะครับ